ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอ่ะ จะมาเล่น สี่ วี สี่ ในเกม ฟรี ไฟ นั่นเองนะคะ ใครอยากให้เล่นเกมอื่นก็บอกได้นะ สี่ วี สี่ นะคะ ใครอยากให้เล่นอะไรก็บอกได้นะ แต่ ก็ อยู่นี้ รอแป๊บหนึ่งนะ มันช้าจัง นางเห็นไม่นานแล้ว มีหมัดมาใหม่นะทุกคน หมัด หมัด มันคือหมัดอะไร
The true clash is upcoming between me and Horizon. A thousand times.
นี่ ตามเพื่อนไปว่าเพื่อนรู้ว่ามันมันเกิดอยู่ตรงไหนกัน ไปไม่ทันแน่เลย
First blood. Triple kill.
ทุกคน เราก็ได้สองคิวแล้วนะ เออ
You may have brawn, but I have the brain.
อันนี้ อันนี้ก็แล้วกัน มา เดี๋ยวที่หลังจะมาเล่น สี่แบบ สี่ วี สี่ แบบจัดอันดับ อาจจะพูด ไม่ชัดนะคะ เพราะว่า เราสะอึก
Double kill.
โอ้ คน คนนี้เก็บเลย
Brawn, but I have the brain.
เก็บ เอาลูกซองดีกว่า ตอนนี้เราสะอึกอะ เราสะอึก
ของอยู่นี่
มันอยู่ตรงไหน ไม่ได้เล่นนะ
First blood. Double kill.
นี่นะคะ ก็ มันจะจบเร็ว ไป เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ สุ่มของเหมือนเดิมก่อนไปนะคะทุกคน อันไหนได้แล้วบ้างเอ่ย เนี่ยทุกคนมาสุ่มปีนี้ได้นะแจกฟรีนะ ก็ แต่ทุกคนถ้าทุกคนอยากได้ของฟรีทุกคนมาเอาตรงนี้ได้ก็แค่มีไอ้เจ้า ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ให้ครบ ให้ครบหนึ่งร้อยอันแล้วทุกคนก็กดมาที่ ร้านค้าแล้วก็กดที่ แลก ไอเทม แล้วก็แลกเลยตรงนี้ให้มันมีสองร้อยนะเอ้ยหนึ่งร้อยนะคะ ก็แลกเลยเอาอะไรอ่ะ เรามีสองอันนี้แล้ว แล้วแล้วเราก็ อืม เรากำลัง กำลังเก็บเอาเสื้อตัวนี้อยู่อ่ะ อืม อันนี้ก็แลกได้นะ เรามีสองอันนี้แล้ว เราคิดว่าเราจะเก็บซื้อเนี่ย อันนี้เหมาะกับนี้มากกว่าทุกคนคิดไหม ถ้าคิดว่าเข้า กด หนึ่งถ้าคิดว่าไม่เข้ากดสอง คอมเมนต์เลยเนี่ย เราคิดมันเข้านะเข้ากว่านี้อีก เนี่ย ใช่ไหมเออ ก็นี่นะ เราได้มาโซ่ล่างสองแล้ว โมโคร่างสองมันทำอะไรได้อะทุกคน
Chegou a hora. Agora o bicho vai pegar. É hora.
อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ อืม ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ ก็คลิป นี้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย